สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 นะครับ เป็น iPhone รุ่นยอดนิยม แล้วก็ขายดีมากๆนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ คลิปวันนี้ผมสรุปราคามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เหลืออีกเพียงไม่กี่วันก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้ iPhone หลายรุ่นก็จะมีการปรับลดราคาลงค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานในช่วงนี้พอดีนะครับ สำหรับ iPhone 13 ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ในเรื่องของสเปคนั้นก็พูดกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ เป็น iPhone ที่ค่อนข้างที่จะสเปคดี แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เมื่อเทียบราคากับสเปคแล้วต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้ม ใครที่เน้นซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ไปยาวๆนะครับ บอกเลยว่า iPhone 13 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นวันแรกของแคมเปญเซลล์ใหญ่ส่งท้ายเดือนนะครับ ก็คือจะเป็นโปร Payday จากทาง Lazada เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันเลยนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดู iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกสำหรับแคมเปญ Payday นะครับ แจกคูปองจัดหนักส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เลยนะครับ ใครที่อยากจะได้คูปองส่วนลด แล้วอยากจะซื้อ iPhone 13 ราคาพิเศษนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ลิงก์แรกได้เลย ซึ่งร้านนี้ก็ขายโดยทาง Apple อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่น มื่นเก้าพันเก้าร้อย สั่งซื้อวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าโปร Payday ราคาจะลงไปอีกนะครับ มีแจกคูปอง หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท หรือว่าจะเป็นคูปองลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้สามารถกดเข้าไปเช็คได้เลย เพราะว่าแต่ละท่านจะเก็บคูปองได้ไม่เท่ากัน ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าคนที่อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี แต่บางสีสินค้าก็จะหมดชั่วคราวนะครับ สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple โดยตรง ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สามนะครับสำหรับแอป Lazada iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 เครื่องศูนย์ไทยนะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ล้าน ส่วนคนที่อยากจะซื้อเป็นเครื่องไทยนะครับ ราคาก็จะถูกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แนะนำร้านนี้สำหรับ iPhone 13 มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซื้อร้านนี้แถมเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจกให้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้รับประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับโปร Payday ก็ใช้ส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ สำหรับสีมี หก สี วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 มาพร้อมกับโปรโมชั่น Payday นะครับ ลดราคาส่งท้ายเดือนธันวาคม หรือว่าส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งาน แล้วอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้มีคูปองส่วนลดเราสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วย ต้องบอกว่าเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่สนใจจะซื้อ iPhone 13 จาก Lazada ท่านสามารถเข้าไปเก็บคูปอง เข้าไปสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปดูรีวิวต่างๆได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับคนที่อยากจะซื้อแบบติดโปรนะครับ ก็จะได้ราคาพิเศษหน่อย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple มีขายเฉพาะความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ราคาสำหรับการซื้อพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งราคานี้ก็จะเป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้า dtac นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ มีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท หรือว่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ แนะนำไปสอบถามส่วนลดก่อนที่เราจะซื้อได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อย ถ้าย้ายค่ายก็เหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย เท่านั้น ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สี่พัน บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้ง สาม โปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายก็มีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ ais ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาวสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 13 นั้นซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสั่งออนไลน์ใส่โค้ดก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี แต่ว่าจะหมดชั่วคราว สาม สีนะครับ มีเหลือเป็นสีดำเท่านั้น แต่แนะนำลองไปสอบถามที่ True Shop ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อว่าจะมีสีที่เราต้องการ ในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคา แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาทเท่านั้น ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป สัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ เป็นโปรใหม่ในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมแบบนี้นะครับ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada นะครับ ช่วงนี้มีโปร Payday ให้เราสามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มได้นะครับ กดดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ